สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับบริษัท WATCHDOG จำกัด
คุณผู้ชมครับ ชาวห้วยบอนจังหวัดชุมพร เขาท้าให้เราไปพิสูจน์ว่า เขาสามารถผลิตเตาที่ใช้กับเชื้อเพลิงที่มีขนาดเล็กๆ แล้วก็เป็นฝอยๆได้ แล้วก็มีต้นทุนเพียงแค่ 30 บาทเท่านั้น หน้าตามันเป็นยังไง ดีจริงหรือเปล่า คุณชุช่วยไปพิสูจน์เรื่องนี้กันครับ
โหน้องแตนทำไมทำอาหารเยอะขนาดนี้เนี่ยทั้งค่าของค่าแก๊สสิ้นเปลืองเปล่าๆพี่จะแค่มาพิสูจน์ตัวเตา30 บาทเท่านั้นเอง
ไม่สิ้นเปลืองเลยค่ะพี่ชุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพืชผักก็มาจากในสวนค่าแก๊สนี่ไม่เสียเลยค่ะ
ไอ้เตา30 บาทนี่มันดีขนาดนั้นจริงเหรอเนี่ย
ดีจริงๆค่ะมันประหยัดด้วยเราก็ใช้จากวัสดุเหลือใช้ที่บ้านเรานี่ค่ะพี่ชุเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีไหมคะโอเคค่ะ
ไปค่ะ
นี่ไงคะพี่ชุเตา30 บาทที่แต่บอกพี่ชุว่ามันประหยัดจริงๆค่ะ
โหสุดยอดอ่ะทำไมเตานี้มันถึงเรียกว่าเตา30 บาทคะคุณแตน
ก็คือต้นทุนเรามีไม่เกิน30 บาทนะคะก็อย่างเช่นปี๊บ
ค่ะ
ก็จะ10 บาท20 บาท
อืม
แล้วปลากระป๋องเราไม่ต้องซื้อนะคะพี่ชูเพราะว่าเราซื้อปลาป๋องมากินแล้วเราก็นำมาใช้ประโยชน์ค่ะแล้วก็จะมีที่รองแก๊ส20 บาทเท่านี้เราก็ได้ละเตา1ใบสำหรับวัตถุดิบเราไม่ได้ซื้อค่ะเพราะมันจะเป็นเศษเหลือวัสดุจากก้อนเห็ดบ้างจากขี้เลื่อยที่เราร่อนก่อนทำก้อนเห็ดนะคะมันก็จะมีเศษ แล้วก็เอามาอัดเป็นเชื้อเพลิงในนี้ค่ะนอกจากนี้นะคะคนมาดูงานประมาณสัก50หรือ100คนเตาที่เรามีอยู่มันไม่พอใช้ค่ะเราก็ต้องคิดค้นว่าเอ๊ะเราทำเตาแบบนี้นะยกไปใช้ตรงไหนก็ได้มันก็จะสะดวกสำหรับในการทำกับข้าวให้กับเราด้วยนะคะก็เลยสอนน้องๆที่เข้าค่ายให้ทำเตาก็ไปใช้ในค่ายกันได้แบบสบายมากเลยค่ะ
โหยฝึกทำเตาได้ด้วยอยากฝึกทำเตาอ่ะ
ได้ค่ะ ได้แล้วค่ะพี่ชูวันนี้เดี๋ยวจะสอนให้นะคะง่ายพี่ชูก็ทำได้ค่ะเดี๋ยวทำด้วยกันได้เลย
ดีค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์มีเพียงปี๊บ1ใบและกระป๋องปลาสดีน2ใบ วิธีการทำเตา ขั้นตอนแรกนำกระป๋องปลาสดีนที่เปิดฝาทั้งสองด้านออกแล้วมาวัดขนาด วาดเส้นรอบวงที่กึ่งกลางของฝาปี๊บและด้านล่างของปี๊บ เจาะรูเพื่อใส่กระป๋องปลาสดีนโดยให้กระป๋องปลาสดีนโผล่ออกมาประมาณ1นิ้ว เจาะฝาปี๊บออกทั้ง4ด้านเพียงเท่านี้เราก็ได้เตาไว้ใช้งานแล้วค่ะ แต่ก่อนใช้งานเราต้องเติมเชื้อเพลิงลงไปในเตา วิธีการก็ไม่ยุ่งยากค่ะ โดยนำท่อ PVC ขนาดเท่ากระป๋องปลาสดีนมาใส่ไว้ตรงกลางปี๊บ โดยให้ท่อ PVC วางชนกับกระป๋องปลาสดีนด้านใน ให้เป็นรูปตัว L แล้วอัดเชื้อเพลิงลงไปในปี๊บให้แน่นจนเต็ม นำขี้เถ้าผสมน้ำให้หมาดๆมาอัดทับอีกครั้ง ก่อนนำท่อ PVC ออก วางเหล็กเส้นที่ปากปี๊บ ก่อนปิดฝา เพื่อกันเตายุบตัวลง ปิดฝาปี๊บ นำขี้เถ้าผสมน้ำ ยาขอบที่เปิดออกทั้งหมด ก่อนนำไปใช้งาน
นี่ค่ะพี่ชูเตาเราเสร็จแล้วนะคะ ที่ทำกันเมื่อสักครู่นี้
เย้
ทีนี้ก่อนที่เราจะใช้งานเราจะต้องวางที่ครอบเตาก่อนนะคะ
ค่ะ
เราก็จะทำการจุดไฟค่ะ
โอ้แล้วจุดตรงไหนคะ
ตรงนี้เลยค่ะพี่ชู
จุดไฟครั้งหนึ่งนี่มันอยู่ได้นานขนาดไหนคะน้องแตน
ก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงค่ะ
และความแรงของไฟล่ะ
ความแรงของไฟก็ทำกับข้าวได้สุกไม่ว่าจะเป็นต้มเป็นผัดหรือว่าจะเป็นนึ่ง
หากเลิกใช้ก็สามารถดับไฟได้ โดยใช้ต้นกล้วยมาปิดที่ช่องทั้งสองเพื่อไม่ให้อากาศเข้า เมื่อไม่มีออกซิเจน ไฟในเตาก็จะค่อยๆดับไป เพียงเท่านี้เราก็สามารถที่จะเก็บเชื้อเพลิงในเตาไว้ใช้ในครั้งต่อๆไปได้ ทำก็ง่ายใช้ก็สบายแถมยังประหยัดอีกด้วยค่ะ
เท่านี้เองก็เสร็จละเตา 30 บาทของเรา
เลิศ
ประหยัด คุ้มค่าพลังงานมาก <laughs>